พระวิษณุกรรม พระบิดาแห่งการช่าง พระวิษณุกรรม หรือพระวิศวกรรม พระวิษณุกรรม เป็นเทวดาผู้เป็นนายช่างใหญ่ของพระอินทร์ เป็นผู้สร้างเครื่องมือสิ่งของต่างๆ ให้เกิดขึ้นและเป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์สืบมา พาหนะของพระวิษณุกรรม คือ ห่านและช้าง พระวิษณุกรรมรับเทวโองการต่างๆ จากพระอินทร์ เพื่อสร้างอุปกรณ์ สิ่งของ อาคารต่างๆ มากมาย เป็นผู้นำวิชาช่างมาสอนแก่มนุษย์ นับแต่นั้นมามนุษย์จึงรู้จักการสร้างและการใช้งานสิ่งของต่างๆ จนมีการพัฒนารูปแบบมาจนถึงปัจจุบันนี้ ช่างไทยแขนงต่างๆ ให้ความเคารพบูชาพระวิศวกรรมในฐานะครูช่าง หรือเทพแห่งวิศวกรรม